รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Smart Junior โตอย่างฉลาดปี สาม The Family สวัสดีครับถึงเวลาของเรากันแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
ในรายการ Smart Junior
โตอย่างฉลาด
ปี สาม
The Family
วันนี้นะครับเรายังคงอยู่กันที่สนามโกคาร์ทมอเตอร์สปอร์ตแลนด์นะครับ ซึ่งเป็นสนามโกคาร์ทใจกลางกรุงเทพเลย ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากที่จะมาปะทะแล้วก็มาลองความเร็วต้องมาที่นี่เลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้ววันนี้ค่ะก็ยังอยู่กับพี่ก้าวแล้วก็พี่อ๋อมกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มีความสนุกมาฝากน้องๆอย่างแน่นอนค่ะน้องๆคะแต่ว่าที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือคำถามประจำสัปดาห์ของเรานั่นเอง เรามีของรางวัลมาแจกน้องๆอีกแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นถามว่าอะไรไปเช็คคำถามกันค่ะ
น้ำดีไล่น้ำเสียคือการเปิดประตูอาคารควบคุมน้ำรับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงจังหวะน้ำขึ้น และระบายน้ำออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาตอนระยะน้ำลง ซึ่งมีผลทำให้น้ำตามลำคลองมีโอกาสไหลถ่ายเทกันไปมามากขึ้น เป็นวิธีการช่วยบรรเทาน้ำเน่าเสียในคลองต่างๆ ตอนช่วงฤดูแล้งได้เป็นอย่างดีครับคำถามถามว่าตามแนวทฤษฎีการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ น้ำดีไล่น้ำเสีย ใช้หลักการวิธีใดในการพัฒนา ข้อ หนึ่ง หลักการตามธรรมชาติแห่งแรงโน้มถ่วงของโลก หรือข้อ สอง หลักการตามการใช้เทคโนโลยีการเกษตร ส่งคำตอบที่ถูกต้องของน้องๆ มาทาง Facebook Fanpage และอย่าลืมถ่ายรูปคู่กับรายการ Smart Junior ขณะกำลังออกอากาศจากช่วงไหนของรายการก็ได้นะครับ แล้วตอบคำถามประจำสัปดาห์พร้อมชื่อและก็ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับสำหรับน้องคนไหนที่ตอบถูก ห้า คนรับไปเลย การ์ดส่งเสริมการเรียนรู้ สอง ภาษาจาก Little Monster จำนวน ห้า รางวัล และติดตามรายชื่อผู้ที่ตอบถูกในสัปดาห์หน้าเลยนะครับ และนี่เลยครับก็คือคำถามประจำสัปดาห์ของเรานะครับ ใครที่รู้คำตอบแล้วรีบเข้าไปเลยครับที่แฟนเพจ Facebook ของเรา Smart Junior Official จากนั้นนะครับก็ถ่ายรูปนะครับขณะกำลังดูรายการ
ค่ะ
พร้อมกับคำตอบที่ถูกต้องแล้วก็โพสต์ลงไปเลยครับ ใครตอบถูกแน่นอนอย่างที่พี่อ๋อมบอกมีรางวัลให้นะครับ นอกจากนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะติดตามเราก็สามารถที่จะมาพูดคุยได้นี่เห็นที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าจอไหมนั่นก็คือ
นี่เลยค่ะ นั่นก็คือ คิว อาร์ code นั่นเองค่ะ น้องๆ ก็สแกน คิว อาร์ code นะคะ แล้วก็มาพูดคุยกับเราได้ทาง ไลน์ ค่ะน้องๆ ไม่ว่าใครนะคะที่อยากจะมาออกรายการ Smart Junior ก็สามารถมาบอกเล่าเรื่องราวก็ได้ค่ะ
อืม
หรือว่าอยากพูดคุยกับพี่ๆ ก็สามารถพูดคุยได้อีกด้วยค่ะ
นอกจากนั้นถ้าเกิดว่าใครดูรายการแบบสดๆ ไม่ทันสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ ที่ Channel ของเรา Smart Junior Official อย่าลืมไปสับตะไคร้กันด้วย
Subscribe ค่ะ
อ๋อ
น่าจะหิวนะพี่ก้าว
ใช่ แต่ว่าวันนี้ครับเราต่อเนื่องกันเลยกับน้องมินนี่ วันนี้น้องมินนี่เนี่ยเขาจะมา ขับรถโกคาร์ทแข่งกับเราสองคนแล้ว
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่ก้าวคะโอ้โหต้องบอกเลยนะว่าวันนี้เนี่ยเราสองคนก็มือใหม่แต่ใจสู้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อยกล้าขนาดไหนที่ไปแข่งกับน้องเขาเนี่ยน้องเขาเป็นแชมป์เลยนะ
นั่นน่ะสิคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยกติกาของเราไม่ธรรมดาค่ะพี่ก้าวไม่แน่นะเราอาจจะชนะไงอย่างที่บอก
อืม เออเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่ากติกาจะเป็นยังไงแล้วก็ไปพบกับน้องมินนี่ได้แต่ว่าพักกันสักครู่ช่วงหน้าเจอกันใน Smart Family ครับ
บริษัท อสมทจำกัดมหาชน ร่วมกับบริษัทบูมเมอแรงจำกัด ขอน้อมรำลึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ในสารคดีเฉลิมพระเกียรติแห่งปีชุด ในดวงใจนิรันดร์ภายในบรรจุด้วยเหรียญที่ระลึกในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบ เหรียญรัชมังคลาภิเษก เหรียญกาญจนาภิเษก เหรียญที่ระลึกครองราชย์เจ็ดสิบปี กล่อง steelbook ซึ่งบรรจุแผ่น ดี วี ดี บลูเรย์ พร้อมใบรับรองผลิตภัณฑ์ เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก สอง หก เก้า ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง และร้านบูมแรงทุกสาขาทั่วประเทศ